กล่องรับสัญญาณ TOT IPTV พร้อมชมทีวีดิจิตอลรองรับความคมชัดในระดับ HD ดูทีวีย้อนหลังได้ถึง 72 ชั่วโมง และอีกหลากหลายฟังก์ชันเพื่อความบันเทิงสูงสุด TOT IPTV กล่องเดียวเอาอยู่ TOT IPTV เรียงลำดับช่องรายการใหม่เพื่อเป็นไปตามประกาศของกสทช.เรื่องดิจิตอลทีวีและเพื่อความสะดวกในการรับชมโดยหมายเลขช่องรายการตามหมวดหมู่ดังนี้ ช่องรายการแนะนำหมายเลข0ถึง10ช่องดิจิตอลทีวีหมายเลข11ถึง46ช่องรายการข่าวเริ่มต้นที่หมายเลข60ช่องรายการวาไรตี้บันเทิงเริ่มต้นที่หมายเลข100ช่องรายการสำหรับเด็กเริ่มต้นที่หมายเลข400ช่องรายการสารคดีเริ่มต้นที่หมายเลข500ช่องรายการกีฬาเริ่มต้นที่หมายเลข600ช่องรายการการศึกษาและศาสนาเริ่มต้นที่หมายเลข700ท่านสามารถติดตามข้อมูลหมายเลขช่องรายการเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.totiptv.com Facebook TOT IPTV หรือที่ TOT IPTV Call Center โทร 02 500 1111 TOT IPTV บริการรับชมทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของ TOT เปลี่ยนทีวีธรรมดาให้กลายเป็นสมาร์ททีวีหรือมินิ PC รวมช่องรายการชั้นนำกว่า 140 ช่อง พร้อม Time Shift โปรแกรม รับชมย้อนหลังได้สูงสุดถึง 72 ชั่วโมง สะดวกด้วย 3 ช่องทางการรับชม และบริการเช่าภาพยนตร์ตามสั่ง ค่าบริการเริ่มต้นเพียง 150 บาทต่อเดือน สนใจโทรเลย 02 500 1111 คนรักหนังห้ามพลาด ดูหนังบุฟเฟ่จัดเต็มความบันเทิงสำหรับทุกเพศทุกวัย ดูได้ครบทุกช่องทางการรับชม ดูหนังบุฟเฟ่เพียง 129 บาทต่อเดือน ดูกี่เรื่องกี่รอบก็ได้ ไม่จำกัดตลอด 24 ชั่วโมง สนใจโทรเลย 02 500 1111 TOT IPTV Movies on Demand บริการภาพยนตร์ตามสั่งกว่า 180 เรื่อง อัดแน่นสาระและความบันเทิงเต็มพิกัด อัปเดตภาพยนตร์ใหม่ทุกเดือน ส่งต่อความสนุกครบทุกรสชาติ เริ่มต้นเพียงเรื่องละ 15 บาท พร้อมมอบช่วงเวลาแห่งความสุขให้ทุกคนในครอบครัวแบบไม่จำกัด ง่ายและสะดวกมากกว่า โดยการเช่าภาพยนตร์ผ่านรีโมทคอนโทรล เพียงแค่คุณมี TOT Prepaid Card เพื่อเติมเงินเข้าระบบ เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถเลือกชมภาพยนตร์ที่คุณชื่นชอบได้ทันที TOT IPTV Movies on Demand หนังสั่งได้ตามใจคุณ รับชมความบันเทิงได้ตลอด 24 ชั่วโมง ที่นี่ ที่เดียว ไม่พลาดรายการโปรดที่คุณชื่นชอบอีกต่อไป ด้วยช่องทางการรับชมทีวีรูปแบบใหม่จาก TOT IPTV ทั้ง PC โน้ตบุ๊ก iPhone และ iPad ใหม่ล่าสุดกับแอปพลิเคชันเพื่อลูกค้า TOT IPTV ที่ใช้สมาร์ทโฟน Android โดยเฉพาะ TOT IPTV by metv เปิดประสบการณ์ความบันเทิงทุกที่ทุกเวลา ด้วยแอปพลิเคชันสำหรับรับชมทีวีผ่านสัญญาณ 4G 3G Edge และ Wi-Fi แอปพลิเคชัน TOT IPTV by metv เปิดให้คุณดาวน์โหลดได้ฟรีแล้ววันนี้ที่ Play Store และ App Store อัดแน่นสาระและความบันเทิงครอบคลุมทุกช่องทางการรับชม พกพาไปได้ทุกที่ รับชมได้ทุกเวลา TOT IPTV More than just TV.